ไม่ให้เจ้ากลัวจะป้องกันภัย
ถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คงไม่ไหว แค่ดูจากข่าวก็ร้องไห้ตลอด
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ลูก ลงมาหาน้องก่อนได้ไหม
แต่ละคลิปที่เห็นดูเหมือนประชาชนต้องช่วยกันเองจริงๆ อย่างหนูน้อยคนนี้ที่นอนลอยคออยู่บนอกแม่คือสุดบรรยายมาก น้องอดทนไม่งอแงเหมือนจะเข้าใจทุกอย่างช็อตนี้ก็บีบหัวใจสุดๆ พี่กู้ภัยรีบว่ายน้ำไปช่วยคนที่กำลังจะจม เป็นนาทีชีวิตที่หากช้าแค่เสี้ยวนาทีเดียวก็อาจช่วยไม่ทันแล้ว หลายคนติดอยู่ในบ้านส่งเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือฟังแล้วมันเจ็บปวดมาก เห็นพี่น้องด้วยกันขอความช่วยเหลือแต่ไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ทำได้เพียงบอกให้อดทนไว้
ช่วยพวกเราด้วย
ท่ามกลางกระแสน้ำที่แรงเชี่ยว ในสภาพบ้านเมืองที่เหมือนจะร้างไม่มีคนอยู่ ก็ได้ยินเสียงร้องดังแว่วๆมาจากที่ไหนสักแห่งบอกบ้านกำลังจะจมแล้ว เสียงนี้บาดลึกเข้ามาในหัวใจเลยจริงๆ ขอให้พี่น้องภาคใต้ทุกคนปลอดภัยด้วยเถิด นาทีเร่งอพยพหนูน้อยวัย9 เดือนก็ทุลักทุเลมาก แต่ละคนกว่าจะฝ่าน้ำออกมาจากบ้านได้ไม่ง่ายเลย คนปกติก็ว่าช่วยเหลือลำบากแล้ว คนป่วยคนพิการคือยากเข้าไปอีก
ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้า
โมเมนต์เจ็ตสกีขนวีลแชร์ช่วยลุงป่วยออกมาจากบ้านก็ทำเอาประทับใจมาก หรือจะเป็นช็อตรถทหารขนคนไข้มาเต็มหลังรถ มีทั้งห้อยสายน้ำเกลือ มีทั้งเตียงฉุกเฉิน ขณะที่หมอพยาบาลก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ไม่ทอดทิ้งคนไข้แม้แต่นาทีเดียว สภาพตอนนี้ในโรงพยาบาลหลายแห่งน้ำเริ่มทะลักเข้าไปในอาคาร ไม่มีไฟฟ้าคนไข้หลายชีวิตต้องจากไปเพราะเครื่องช่วยดับ ได้แต่รอคอยให้ไฟสำรองติดไวๆ วอร์ดผู้ป่วยเด็กพี่ๆพยาบาลก็ลั่นเลยว่าพ่อแม่น้องๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ จะดูแลให้ดีเหมือนลูกตัวเอง ก็เป็นอะไรที่เห็นแล้วน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวจริงๆ ด้านพี่ๆทหารก็ออกมาช่วยเหลือไม่หยุดเห็นรถทหารจอดเรียงรายแล้วรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาก รถสะเทินน้ำสะเทินบกที่ตอนซื้อโดนว่าสารพัดตอนนี้คงเห็นแล้วว่านี่แหละที่สามารถลุยน้ำช่วยคนออกมาได้อย่างมากมาย
อะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน
ขณะที่ชาวบ้านก็เริ่มไม่ไหวแล้วเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ปลายสายแผ่วลงทุกทีประชาชนลำบากขนาดนี้แต่รัฐยังนิ่งเงียบนักการเมืองหายหมดจนชาวเน็ตบอกพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่ารัฐบาลทิ้งประชาชนไม่เกินจริงอย่างกันจอมพลังนาทีนี้ก็ประสานเรียกฮอมาช่วยแบบไม่หวั่นว่าจะถูกตรวจสอบเพราะชีวิตของชาวบ้านที่รอคอยความช่วยเหลือไม่สามารถทนรอได้อีกแล้วด้านสสริซ่าจากพรรคประชาชนก็ออกมาติงรัฐบาลนายกหนูต้องทำสิ่งที่ประชาชนทำไม่ได้ ไม่ใช่แค่มาแจกข้าวแล้วจบ ยิ่งเห็นยิ่งสงสารพี่น้องชาวใต้ทุกคน คนทางนี้จะขอภาวนาส่งแรงใจ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกท่านปลอดภัยนะคะ